ทำพลังอาริยธรรมกันเถิด แข็งแรงสุขสดใสร่ำรวย สุขสมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกๆประการ ป้องกันโรคร้ายและภัยอันตรายทั้งปวง จิตว่างใจนิ่งวิญญาณสงบ สมาธิสติปัญญา อาริยธรรมสุขสว่างพร่างพราว สถานปฏิบัติอริยธรรม องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พ่อพระนารายณ์ องค์พ่อพระศิวะ องค์พ่อท้าวมหาพรหมธาดา องค์พระตรีมูรติ พระศรีอริยเมตไตร ข้าพเจ้า พ่อพระอริยธรรมไกรเทพ ไกรเดช บุญรอด โอมตรีมูรติพุทธอริยเมตไตร นะโมพุทธายะ โอมอาริยธรรมชาญติ